โอ้ยทุกคนจ๋า ตกตั้งแต่สามโมง สามโมง กว่าหนึ่งชั่วโมง น้ำท่วมแล้วค่ะบ้านเรา น้ำท่วมแล้วค่ะ น้ำท่วมหน้าบ้านเราแล้ว <laughs> โอ้ยพระเจ้า โอ้ย เรากลัวฟ้าร้อง น้ำท่วม ท่อมาระบายไม่ทันเนาะเราเปิดท่อไว้อยู่ เราเปิดท่อไว้ตรงนู้นนะคะ ฝนมันฝนมันตกตกตกหนักมากแล้วก็ ตกไม่หยุดไงตกแรงแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วสภาพที่เห็นก็คือ เนี่ยแหละค่ะ น้ำท่วมจ้า ขอให้ปลอดภัยเนาะ <chuckles>